ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่ช่อง S'star nice นะครับก็อยู่กับการต่อ gunpla ครั้งที่สองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็เอาของน้องมาต่อเนาะเพราะว่าน้องมันขี้เกียจต่ออันนี้ที่ผมซื้อให้น้องนะอันนี้ผมก็เลยมาต่อ gunpla ให้น้องนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเชิงรองเนาะอ่ะอันนี้ครับผมอันนี้มันจะเป็นเอ่อ acting base นะครับอันนี้เอาไว้พวกอ่ะเขาเรียกอะไรเอาไว้ตั้งโชว์นะครับอันนี้ไว้ตั้งโชว์เนาะเดี๋ยวเอาที่ตั้งโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวคิดน้องบาบามาก่อนไม่รู้ที่เสียงผมปะอ่านี่นี่อะไรนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น action base เนาะก็จะประมาณนี้ถือว่าถือว่ายาวไหมก็ก็ยาวอยู่นะอันนี้ผมก็ทำเอ่อพวกเส้นอะไรเรียบร้อยแต่ถึงถึงมันจะทำให้สวยก็เถอะนะเออเราก็เป็นมือใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไม่ได้สอนใช้หรอกก็ทำสไตล์มือใหม่นะก็จะใช้พันไลน์นะครับพันไลน์กับ เอ็กซ์ ยี่สิบ ผมเรียกว่า เอ็กซ์ ยี่สิบ มันเป็นทินเนอร์อ่ะมันใช่มันเป็นทินเนอร์มันจะอยู่ในกล่องนี้นะอยู่ในกล่องนี้อ่านะครับผมเดี๋ยวเอาหยิบมาก่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเชิงรองออกจากถุงเลยนะครับตั้งตั้งแต่มาอยู่บ้านเนาะอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของเชิงรอง Gundam นะครับนี่เห็นปะนี่ยังเงา <laughs> ถือว่ากล่องมันยังยังไม่ยุ่นเหมือนตอนใน part ใน part ก่อนหน้านั้นนะกล่องนี่แบบอือหือเบอะมาแล้วอันนี้ก็เริ่มเบอะแล้ว <laughs> เห็นว่าตรงนี้เริ่มเบอะแล้วตรงนี้เห็นว่ายุบเลย <laughs> โอเคนะครับผมอันนี้ก็มือเดียวมือเดียวเช่นเคยนะครับปึ๊บลำบากนะ <laughs> ลำบากการช่างเอออ่านะครับถามว่าอันนี้มันมีอะไรบ้างมันก็จะมีส่วนของ part อันนี้อยู่เนาะ part ยืดมือแล้วก็มีพวกตวนทวนหรือว่ากวน <laughs> แล้วก็มีพวกโล่นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะของเชิงรองถามว่าซื้อร้านไหนมานะครับผมเอ่อร้านเดิมครับร้านเดิมจาก part ที่แล้วของบาบาทอสเนาะที่มือใหม่จริงๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนของคู่มือกันก่อนเนาะเอ่ออันนี้นะเห็นปะสวยๆเลยเอ่อต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคลิปนี้นั้นใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับกล้องเลยแบบมันอาจจะไม่สวยนิดนึงนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการต่ออ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อเนาะ อ่าฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกคุมคู่มืออะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราเอาวางไว้ก่อน มาครับ เรามาดูในส่วนของพวกแผงกันเนาะ ถุงนึงเนี่ยมันให้มาสามเนาะ อันนี้ ไอตัวนี้มันจะเยอะนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างที่จะ เออ เดี๋ยวไม่บอกราคาดีกว่า เราแปะเลขไว้ดีกว่าเนาะ มา มัน อันนี้มันแถมสติกเกอร์มาด้วย สติกเกอร์นิดนึง ใช่มันนิดนึง เห็นปะวะ <laughs> กล้องมันดูเบลอๆอ่ะ น่าจะเห็นกันแหละมั้ง โอ้โห ยิ่งปรับยิ่ง <laughs> ยิ่งปรับยิ่งเบลอ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงที่สาม มีสามแผงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสี Gundam ถามว่าสีมันดูสวยไหม ก็ ก็สวยนะ สำหรับคนที่ขี้เกียจแบบ เออ เขาเรียกไงดี ขี้เกียจทำสีเนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อน เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะใช้ พันเนอร์ไลน์ ในการลงสีใส่พวกสีขาวนะครับ สีขาว สีขาวมีอันไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะลงพวกเส้นตรงนี้เนาะ พวกเส้นตรงนี้เห็นปะวะ เดี๋ยวเราต้องไปปรับกล้องใหม่ละ อืม ซูม อ่ะ ซูมไปอีกนิดนึง ซูมอีกนิดนึงแสงจะเข้าหน้าแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่คิดว่าผมจะเอาที่ตัดรองเท้า เอ้ย ที่ตัดรองเท้ามาอีกนะฮะ เออ วันนี้เรามีครีมนะครับ ใช่ เรามีครีม เราไปซื้อครีมมาแล้ว จะได้ไม่ต้องไปเจ็บนิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับในส่วนของ shenlong นะครับใน ของภาค Gundam Wing นะครับผม ก็ถามว่าต่อสนุกไหมก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะฮะแต่ถามว่าเรื่องของการเล่นจุดขยับนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับ ในส่วนของการยืดแขนเนี่ยมันก็จะมีในตัวในส่วนของตัวเสริมก็จะเป็นตัวพวก ตัวนี้เนาะ พวกพวกตัวนี้นี่เห็นไหม พวกตัวนี้ครับเราไว้ต่อต่อข้อต่อเสริมเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของมือมือที่เป็น part เสริมมีถึง สามแบบเนาะก็จะมีทั้งนิ้วโป้ง แล้วก็กำกำปั้นนะฮะแล้วก็แบมือเนาะ ก็สำหรับ shenlong ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ